perfect อะไรมากนะครับ แต่ว่าใช้ได้แน่นอนนะครับ ไม่หลุดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แบบนี้นะครับ ยิ่งดึงยิ่งแน่นแน่นอนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ มันก็ ความสวยงามก็ขึ้นอยู่กับการตัดแต่งนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ อ่า แล้วก็ นะครับ ตัดออกนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็จะได้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ นานานะครับ นักตกปลานะครับ ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ นานาใน นะครับวงการทุกคนนะครับ ทั้งมือเก่ามือใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับ มือใหม่นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ คือวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ การต่อนะครับ ช็อคลีด นะครับ กับ กิ๊บนะครับ อันนี้ที่ผมใช้นะ อันนี้ตกประจำเลยนะครับ เป็น เบอร์สองนะครับ เป็นเบอร์สองนะครับ เป็นกิ๊บเบอร์สอง นะครับ โอเค นะครับ อันนี้เป็นกิ๊บเบอร์สองนะครับ ที่ผมใช้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการ ผูกนะครับ ในรูปแบบของผมนะครับ ที่ผมใช้เป็นประจำ นะครับ ใช้เป็นประจำเพราะว่าหนึ่งมันผูกง่าย นะครับ อันนี้เหตุผลหลักๆเลยผูกง่ายนะครับ เพราะว่า นะครับ ยิ่งมันผูกง่ายแล้วก็มันใช้ได้จริงๆเนี่ย มันทนเนี่ย มันทำให้เราเวลาเราไปตกจริงๆเนี่ย เวลาเกิดเหตุนะครับ คือสายขาดนะครับ เราก็จะได้ต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ไปลุยหมายต่อไปนะครับ ได้อีก นะ โอเคนะครับ สำหรับนานาท่านไหนที่ผูกเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ แนะนำกันได้นะครับ เพิ่มเติมเข้ามากันได้ อันนี้สำหรับมุมมือใหม่นะครับ ใครที่ นะครับ เพิ่งเข้ามาตกปลานะครับ ยังไม่รู้วิธีการต่อนะครับ นะครับ สายหน้านะครับ ช็อคลีดเนี่ยกับกิ๊บเนี่ยเดี๋ยวครับ ก็มาทำตามผมได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับก่อนอื่นนะครับ ต้องมีนะครับ กิ๊บนะครับ ช็อคลีด แล้วก็ กรรไกรนะครับ ไว้ตัด อันนี้เป็นสายที่นะครับ ผมต่อไว้นะครับ ของคลิปที่แล้วนะครับ ที่ต่อกับนะครับ สายที่ต่อเป็นเงื่อน เอ่อ เอฟ จี Knot นะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้เป็นสาย นะครับ สายหน้าของผมช็อคลีดนะครับ ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ อันนี้ที่ผมต่อไว้นะครับ ยาวหน่อยนะครับ เพื่อจะให้สายเมนของเราเนี่ยมันไม่ค่อยโดนน้ำ นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันวิธีการนะครับ มือซ้ายนะครับ อันตามถนัดก็ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียส มือซ้ายจับกิ๊บนะครับ แล้วก็มือขวานะครับ ปลายสายของช็อกโกแลตของเรานะครับ จะ สอดจากบนหรือล่างก็ได้นะครับ ตามความชอบ อันนี้ผมสอดจากล่างแล้วกันนะครับ สอดขึ้นมานะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ นะครับ แล้วก็ จับนะครับ บีบเข้ามานิดนึง นะครับ บีบตัวปลายสายเนี่ยมานิดนึงนะครับ เพื่อเอามานะครับ เราจะเอามาม้วนนะครับ หรือเอามาทับกับตัวสายหลักของเรานะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นสายหลักนะครับ อันนี้เป็นปลายสายนะครับ จับนะครับ ปลายสายนะม้วนนะให้มันทับ นะครับ ม้วนให้มันทับ ไม่ต้องไปบีบให้มันแน่นนะครับ เพียงม้วนให้มันทับนะครับ เข้ามานะครับ ทับเสร็จก็ นะครับ ลอดเข้ามาข้างล่างนะครับ ลอดเข้ามาข้างล่างนะครับ แล้วก็เป็นไงครับ เอาปลายสายของเราเนี่ยนะครับ จับไว้นะครับ เอานิ้วโป้งเนี่ยจับไว้นิดนึง นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นห่วงแบบนี้นะครับ นะครับ มันจะเป็นห่วงแบบนี้นะ ต่อไปครับ เอาปลายสายตัวเนี้ย นะครับ มาสอดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ สอดเข้ามานะครับ ปลายสายนะครับ ทับนะครับ เส้นหลักนะครับ ม้วนขึ้นมานะครับ เอานิ้วโป้งจับไว้ นะครับ หัวมีมือเราจับไว้ ต่อไปนะครับ ก็เอาปลายสายนะครับ สอดนะครับ จากข้างล่างนะครับ ขึ้นมานะครับ สอดเข้ามาในห่วงนะครับ แบบนี้นะครับ สอดเข้ามาในห่วงนะครับ อ่า แบบนี้ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด รอบนะครับ อ่า ของผมนะครับ สอดมา ทำแบบนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ สอง นะครับ สาม สี่ ห้า อ่า ประมาณห้านะครับ ผมใช้นะ โอเค ต่อไปครับ เอานะครับ มือนะครับ จับปลายสายนะครับ ดึง แบบนี้นะครับ อย่าพึ่งนะครับ ดึงแน่นจนเกินไปนะครับ อ่า อย่าพึ่งดึงแน่นจนเกินไป ให้ดันนะครับ ตัวเงื่อนตัวเนี้ยที่มันจะมัดแน่น ให้ดันไปนะครับ ให้ถึงกิ๊บของเราก่อนแบบนี้ เราคอยถึงดึงปลายสาย นะครับ แบบนี้ นะครับ ค่อยๆดึง อ่า นะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยแต่งนะครับ ให้เงื่อนเนี่ยมันสวยงามนะครับ ค่อยแต่งให้มันสวยงามนะครับ โอเค นะครับ อาจจะไม่สวยแบบ เพอร์เฟกต์อะไรมากนะครับ แต่ว่าใช้ได้แน่นอนนะครับ ไม่หลุดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แบบนี้นะครับ ยิ่งดึงยิ่งแน่นแน่นอนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ มันก็ ความสวยงามก็ขึ้นอยู่กับการตัดแต่งนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ อ่า แล้วก็ นะครับ ตัดออกนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็จะได้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ มันอาจจะงอนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเวลาเรากอเข้าไปกับ ตัวคันของเราเนี่ยเดี๋ยวมันก็ นะครับตรงเองนะครับ ก็จะไม่งอแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มันจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เนาะ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับถ้าเราต่อกับสาย พี อี โดยตรงเนี่ยมันไม่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าอันนั้นเป็นสายช็อคลีดนะครับ มันก็จะมีบิดบ้างเล็กน้อยนะครับ ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยิ่งดึงยิ่งแน่นนะครับ ไม่หลุดแน่นอนรับประกันนะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ จากที่ประสบการณ์ที่ผมใช้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ขาดลงไปสายขาดสาย พี อี นะเพราะเราวัดแรงเกินไปหรือติดต่อแล้วดึงนะครับอ่ะ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับของผมสายเมนค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ เหตุผลที่ใช้ยาวเพราะว่า นะครับให้สาย พี อี จะได้ไม่โดนน้ำมันจะได้ไม่ผุนะครับ ยืดอายุการใช้งานไป นะครับเห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ทำตามได้เลยนะครับ ตัดแต่งให้สวยงามนะครับ อันนี้ผูกได้นะครับ ไม่ถึง หนึ่งนาทีนะครับ ก็ทำได้แล้วนะครับ แล้วก็แน่นแน่นอนนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด รอบนะครับ เวลาเราม้วนแล้วก็ดึงให้แน่นตัดให้สวยงาม นะครับ อันนี้วิธีเร็วมากๆสำหรับน้าๆมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ อันนี้คือแบบที่ผมใช้นะครับ ประจำเลย นะ เพราะว่าหนึ่งมันผูกง่ายนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นะครับ จริงๆก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วแต่ความชอบความถนัดนะครับ น้าๆท่านไหนนะครับใช้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเรานั่นแหละ อันนี้ในในรูปแบบของผมนะครับ ถ้าน้าๆคนไหนนะมองว่าเป็นประโยชน์ที่มันง่ายก็เอาไปปรับใช้กันได้ นะครับ แล้วก็น้าๆท่านไหนที่ยังไม่เคยทำเลยเพิ่งเข้ามาตกนะครับ เห็นก็ตกงานเพิ่งเข้ามาตกไม่รู้จะต่อยังไงนะครับ ก็ทำแบบผมก็ได้นะครับ ง่ายดี นะครับ รับรองไม่หลุดแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็ นะครับน้าท่านไหนนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ เพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามได้นะครับเนาะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ นะครับให้นาๆที่เข้ามาดูก็นะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ยิ่งดีเลยนะครับ ก็กดกระดิ่งไว้ด้วย นะครับเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะใหม่ๆที่ผมจะทำขึ้น นะครับ ก็ฝากนะทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ